สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สาม
นะคะ เร็วเนาะ จะครึ่งเดือนอีกแล้ว
จะครึ่งเดือน
อีกสองวัน สามวันหวยจะออกอีกแล้วอะ
ไปเช่าอีกแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะวัน
ยังไม่ได้เลขเลย
วันนี้หลวงตามาแต่เช้าเนาะ เพราะว่าพ่อคุณสวัสดีค่ะ เพราะว่าญาติธรรมจากศรีสะเกษนะคะ อ่า นิมนต์หลวงตาจะมาใส่บาตรเนาะ
สวัสดีพวกเราสวัสดีครับ
จริงๆแล้วเมื่อวานหลวงตาลงเนาะ โอ้โห ญาติธรรมเยอะมาก เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาด้วยล่ะ พี่วัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่วัดก็ใส่สีแดงนะคะ วันอาทิตย์นะคะ
พี่ก็ เข้าพรรษามาสามปีแล้ว
สั่งอะไรมาคะ
พรรษา
อ๋อ หน้าใสมากเลยพี่วัด
ก็เหมือนเข้าพรรษาเราอยู่นี่แล้วเราเราก็
ใช่ เราเข้าพรรษาอยู่ที่นี่ไงสวัสดีครับน้องฟอง
สาธุ
คือคนได้ใส่บาตร คนได้ให้ทานน่ะ ราศีมันจะแบบดีนะ ผ่องใส จิตใจผ่องใสเนาะ เดี๋ยวหนูต้องไปสัมภาษณ์ไปถ่ายญาติธรรมจากศรีสะเกษเนาะ มาเป็นแบบเป็นชุด มาเป็นรถตู้นะคะ ก็นิมนต์หลวงตานะคะ นิมนต์หลวงตามารับบาตรตอนเช้านะคะ วันนี้หลวงตาก็ออกมาแต่เช้านะคะ
โอ้ย
วันนี้วันอาทิตย์เนาะ แต่ถ้าใครนิมนต์หลวงตาเนาะ ท่านก็ต้อง ต้อง ต้องออกมาแหละ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้
สุตุย รีบ
อะ
ประสานเขาด้วยแล้วกัน
<laughs>
ไม่มีไลน์เขา
ใครนะ อ๋อ โอเค
อาปนสติเขาน่ะ
อ๋อคุณพ่อทวีปเหรอคะ อืม ได้ได้ <laughs> ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศที่ช่องเม็กนะคะดีนะคะ มีหมอก เอ่อ ไม่ใช่หมอกเลย
ผมเขาไปร้องเดี๋ยวบอกบอกตีไลน์บอกตีบอกว่า
มีไม่ดิมีมี
บอกจางๆหรือ
เดี๋ยวเขาจะไปร้อง
ได
ควัน
เขาเขาติดต่อยังไงนี่
ไดไอไดไอนะคะ จ้ะ ได้ได้ ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ วันนี้พี่หนึ่งเลี้ยง กาแฟโอวัลตินนะคะ ไข่ตุ๋นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็นี่อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับญาติธรรม สวัสดีทุกท่านค่ะ จากศรีสะเกษใช่ไหมคะ นี่ก็นิมนต์หลวงตาเนาะ จะมาใส่บาตรนะคะ โอ้ มาม่าดีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวศรีสะเกษทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมของนะคะ ที่อาจจะใส่บาตรองค์หลวงตาเนาะ ก็อนุโมทนา นี่แหละของพี่เขา อ่า แน่นไหม ถ้าแน่นเธอเอามา ติงติงเธอเอาโต๊ะมากางอีกตัวก็ได้ให้พี่มันเนี่ย กางมาอีกตัว กระติ่งก็เตรียมเตรียมตัวแล้วนะคะ พี่สายันมาแล้ว พี่โจเซฟมาแล้ว อีแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสาธุ
อ่า โอ้อีแม่แกงหน่อไม้มาเนาะ คุณยาย คุณยายน้องพอสแกงหน่อไม้มา คุณแม่เฮ็ดหยังมามื้อนี้
เออ โอ้ยได้ปิ้งปลาได้ป่น
โอ้ สาธุค่ะแม่ แล้วก็ อันนี้
<laughs>
อันนี้ของใครพ่อคูณเหรอ
โอ้ของแม่โพ
อ๋อ แม่พรพ่อคูณนะคะ นี่มีปลาดุก มีไก่ย่าง ไก่ ไก่ปิ้งนั่นแหละอืม
เออไก่ปิ้งนั่นแหละ
ค่ะ สวัสดีทั้ง สามร้อยท่านนะคะ วันนี้หลวงตาลงค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ มาใส่บาตรหลวงตาได้นะวันอาทิตย์นะคะ ก็คือถ้ามีญาติธรรมแบบนิมนต์หลวงตาก็ออกมาเนาะ เพราะว่า เป็นพระสงฆ์นี่น่าจะปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่านิมนต์แล้วก็คือต้องมา พวกเราก็ยังงงว่า เอ๊ะ รถหลวงตามาจอด หลวงตาบอกว่ามีคนนิมนต์ หลวงตามาถึงแล้วนะคะ สักพักหนึ่งแล้วนะคะ และพระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็เตรียม เตรียมแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้พระสงฆ์น่าจะประมาณพี่ศรีไปแล้วน้ำชากาแฟนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ศรีนะคะ ทำทุกวันนะคะ พี่โจเซฟสวัสดี อ้าว พี่หนึ่งเลี้ยงกาแฟกินหรือยัง
ผมกินมาแต่วัด
อ๋อ ดีมาก
อืม <chuckles>
มาอยู่วัดกินรอบเดียวไปอยู่บ้าน
<chuckles> กาแฟสดใช่ไหมอ๋อ
กินมาห้ารอบ
อ๋อ เลี้ยงไก่ข้าวเหนียวด้วยสาธุค่ะพี่หนึ่ง
<laughs>
เลี้ยง เลี้ยงน้องๆนะ
มามาช่องเม็กก็ต้องมากินไอ้พวกเนี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมพี่
ธรรมดานะ
มัน เอ่อ เป็นอะไรที่
ไก่ย่าง ข้าวเหนียว
อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่นะ
แล้วก็กาแฟนะ
เช้าๆ
ใช่
อืม กาแฟนะ
ไข่ลวก
อะไรคะ
แม่ค้าส้มตำยังไม่ตื่น
<chuckles> ต้องอันนี้ก่อนใช่ไหม
โอ้โห
ตอนนี้ก่อนรองท้องเนาะ
อย่างก่อน
อ่า เดี๋ยวอาจจะตาลายเป็นลมได้ ก็เมื่อวานหรือวันนี้พี่หนึ่งที่ญาติธรรมมานิมนต์หลวงตาเมื่อวานใช่ไหม
นะ จากกาฬสินธุ์
อ๋อ นี่จากกาฬสินธุ์บ้านหลวงตาใช่ไหม
อืม
อ๋อ ไม่ใช่ศรีสะเกษนะ
ใช่
แก้ข่าวค่ะ
รู้สึกเมื่อวานมาถวายเงินหลวงตา แสน กว่าบาทนะ
โอ้ สาธุนะคะ
โอ้
ใช่ แสน กว่าบาท แล้วหลวงตาก็
ซื้อที่ดินเนาะพี่หนึ่ง ค่ะ
ก็รู้สึกมา มาทำอะไรนะพี่สิงห์ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แสน กว่าบาท
อ่าแต่ว่ามา มาถวายตังหลวงตานั่นแหละนะจากกาฬสินธุ์บ้านเกิดหลวงตานั่นแหละ
ใช่อืม
อ๋อ
แล้วก็เขาก็
ใช่
คนนั้นน่ะ ที่ ที่พามาเขาก็ปฏิบัติธรรม
อ๋อ
มาถามเรื่องสภาวะธรรมอะไรกับหลวงตา
อ๋อค่ะ
ก็ถือว่าดีนะ
ดี
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
นี่
ก็
นี้พาคณะมา
ใส่บาตรเนาะ
เดี๋ยวนี้เยอะอะ หลวงตาทุกวันเลย
โอ้
มี จะม
ยิ่งเข้า
ี
ยัน
พรรษา
ห้าโมงเย็นยังไม่มีเลย
ก็ตอนหนูจัดรายการเสร็จก็ขึ้นมาเป็นแถวเหมือนกันเนาะ
แต่หลวงตาขยัน
มายังยัง
ใช่ครับผม
ทั้งวัน
มาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ใช่ ครับอา
ทั้งวัน
อ่าก็
มาเรื่อย ๆตั้งแต่เช้า
ช่วงเข้าพรรษาด้วยแหละเนาะพี่เนาะ
บางคนมารอตั้งแต่สี่โมงเช้า
สาย อา ครับผม
ใช่ใช่
พอหลวงตาเข้าพักเสร็จปุ๊บ ก็ตั้งแต่ บ่ายสอง กว่าจนถึง
เออ
ห้า ห้าหก โมงนู่นแหละเย็นน่ะ
ห้าโมง มืด
กว่าหลวงตาจะได้เข้าพักก็เหนื่อย
ยันมืด
คือมาเรื่อยๆจริงๆเนาะพี่หนึ่งนะด้วยความศรัทธาด้วยความอ่า
มาเรื่อยๆจริง ๆ ใช่ๆบางทีคนเขาตั้งใจขับรถมา
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อวานก็เห็นมีจากระยองบ้างชลบุรีบ้างกรุงเทพ
โอ้ ระยองเลย เออ ระยองมารอตั้งแต่
จันทร์ตราดหลายที่เลย
มา
ใช่
เมื่อวานแน่นแน่นเลยนะ
มา มาเคลื่อนกันนิดเดียวพอหลวงตาเข้าจำวัดเขาก็มาถึงก็ต้องรอยันบ่ายสองใช่ไหม
อืม อ๋อ เหรอ
อืมเขารอ
อืม ๆ
เขารอ
เขา
รอ
นั่งรออยู่ที่
รอ
รอ
หน้าปก หน้าปกเขาเห็นอยู่
ๆ บางคนก็ตั้งใจตั้งใจที่จะมากราบ
ใช่
ค่ะ เพราะบางที
คือถ้าถ้าถ้าไม่ได้กราบยังไม่กลับ
ใช่
บางทีอะพี่หนึ่ง บางทีเราก็รู้นะ มีข่าวพระข่าวโน่นมากมาย แต่ว่าเหมือน
อืม
อ่า หลวงตาเป็นพระวัดป่าเนาะ ที่แบบ
เออ แต่ที่พี่
อ่า
พี่ว่าองค์นี้เนี่ย มัน มัน มันไม่ ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย
ใช่
อืม หลวงตาท่านพูดมานานแล้วเนาะ
เพราะหลวงตาพูดมานานแล้ว
ว่าเยอะมากอืม
แต่จริง ๆแล้วมัน มันก็ เราก็พอรู้แหละไอ้เรื่องเรื่องกามารมณ์นะ
ค่ะค่ะ
พี่โจเซฟนะ
ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่ามัน ถ้า ถ้าใน ใน โดยเฉพาะการเป็นพระเนี่ย
ใช่
ถ้าเรายังปฏิบัติก้าวข้ามตรงนี้ไม่ได้เนี่ย มันก็ยังข้อง แล้วอย่างพระบางรูปเนี่ยบวชตั้งแต่เป็นเณร
อืม ใช
ใช่
มันก็ยังมีความ
่
ไม่เคย
สงสัยอยู่ไง
ใช่
ค่ะๆ
นะอะไรที่เรายังไม่เคยสัมผัส
ใช่
ยังไม่เคยได้ ยังไม่เคยนะ ก็สงสัยอยู่
ค่ะ
เอ๊ะ มันเป็นยังไงวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะๆ
แล้ว
ถ้าไม่หนักแน่นจริงเนาะอืม
บังเอิญเจอไม่หนักแน่นจริง
ค่ะ
ก็ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วหลวงตาบอกว่ายังอยู่อีกเยอะ <chuckles>
มีเยอะมีเยอะ
ที่อีแอบอี
ยังอยู่อีกเยอะที่
มีเยอะ
แอบ
<chuckles>
เยอะ
อี
อีแอบ
แยะเนี่ย
แอบ
อีแอบยังอยู่อีกเยอะ
มีทั้ง มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายแหละที
ยิ่งเป็นดอกเตอร์
ใช่
เนี้ยใช่ไหม
ยิ่งเป็นดอกเตอร์ ยิ่งเป็นอะไรที่แบบเรียนสูง ๆ ยิ่งแบบนั่นแหละ <chuckles> อือ
การศึกษาไม่ได้ช่วย
ไม่ช่วยเลยใช่ไหม
เป็นคนดีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ หลวงตาจะพูดเมื่อเช้านี้สนทนาเมื่อเช้าค่ะ
นาลี ใช่ครับ พี่ถึงบอกไง เรื่อง เรื่องการปฏิบัติอย่างเดียวเท่านั้นที่ที่เราจะได้เห็นตามความเป็นจริง
ค่ะ พี่หนึ่ง
เห็น เห็นความเป็นจริงอะว่าเออ
ค่ะ
อะไรคืออะไรนะลี่
ค่ะ ค่ะพี่ใช่
เพราะพี่ก็ปฏิบัติอยู่ ก็จะรู้
ค่ะพี่หนึ่งก็ปฏิบัติ ท่านหนึ่ง
แล้วก็มันมันจะไม่ทำให้เราหลง
ค่ะ จะทำให้สงบขึ้นใช่ไหมพี่ จำแบบ
เยอะ
สงบขึ้นแหละครับ
สงบขึ้น
เยอะ
อืม
อาเนี่ย
เยอะ
ๆปฏิบัติมั้งเปล่าเยอะเนี่ย
สงบขึ้นมันเบาไหมเบาไหม
อิ่มใจ
<chuckles>
อาอิ่มใจ
ใจ
อ่า พี่โจเซฟ
มันอิ่มใจ
นี่เริ่มมาอยู่วัดแล้วเนาะ
สบายเริ่มแล้วเต็มตัวแล้ว
ค่ะสามเดือนเลย สามเดือนเลย
โอ้โฮ เยี่ยมๆ
อืมดีมาก
มาเป็นสังกะรี
ใช่
ดีมากค่ะ
นะ
ก็ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ
สบายใจ
อืม
ขอบคุณธรรมะดี ๆพูดจา
ธรรมะดี ๆ ก็มัน
ดีๆ <chuckles>
มันก็ต้องปฏิบัติแหละลี่
ต้องปฏิบัติด้วยค่ะ
ปะ ใช่ แล้วมันจะเห็นผลด้วยตัวเอง
ใช่
ค่ะ
นั่นเอง คือพี่ว่าเราฟังธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเยอะ
ค่ะพี่ค่ะ
นะ ทุกวันเลยอย่างพวกเราอะสังกะรีนะ
ใช่ใช่
ใช่ฟังทุกวัน
มันซึมซับ
ฟัง
ฟังตั้งแต่เช้าตก
ทุกวันไง เออ
ตีสี่
เย็นน่ะ
เนี่ยฟังหลวงตาแต่เช้าจนถึง
ใช่
มันจะซึม
เย็นจนถึงสองสามทุ่ม
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะคลี่คลายความสงสัย หรือจากการที่เราฟังได้
ค่ะพี่
แค่ฟังอย่างเดียวอะมัน มัน มันไม่คลี่คลายหรอก
<chuckles> หน้าเหมือนกันเลย
ต้อง
<laughs> มาเทียบ
แต่ว่าการปฏิบัติมันจะทำให้เราคลี่คลาย
<laughs>
เราเข้าใจมากขึ้น
เห็น เห็น
ค่ะๆ
นะ และปฏิบัติง่ายด้วย
ได้
นะ ลมหายใจอย่างเดียวโอ้
ใช่ ใช่
สบาย ไปไหนก็ได้ <coughs> นั่งในรถ
ค่ะ
ห้านาทีสิบนาที
นั่งรยืนรอ หลวงตา อย่างนี้ก็ทำได้หมดแหละ
ได้หมด
และอย่างหนึ่งมัน
ค่ะ
มัน มัน มันก็ได้ช่วย ช่วยเราลดฝึกตัวเอง
ฝึกตัวเองด้วยพี่ฝึกตัวเอง
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไป ไปนู่นไปนี่กับ
ใช่
หลาย ๆ คน ใช่
ใช่
ค่ะ
ไหม เดี๋ยวเห็นคนนู้นพอใจ คนนั้นไม่พอใจเนี่ย
เออ
แต่เราอยู่กับตัวเองดีกว่า
อือๆ
ใช่
นะ
อืม เอ๊ะ พี่หนึ่งเดือนนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ที่จะ อ่า หลวงตาจะไปเมืองโบราณ
ใช่ครับ
อ่า
ยี่สิบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปดเนาะค่ะ
ครับผม ก็เป็นงานใหญ่ งานใหญ่อีกงานหนึ่ง
วันเกิดในหลวงด้วยเนาะ อืมค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งทางเมืองโบราณเอง คุณปรินเองก็มีความตั้งใจ
ค่ะ
ที่อยาก แล้วยิ่งมีข่าวอย่างนี้อีกนะ
ใช่ใช่พี่
ผมว่ามัน มันถึงเวลาที่
อา
เอ่อ เราก็นำเสนอสิ่งดี ๆ ของทางวัดป่า
ใช่
ค่ะๆ
ปากน้ำพระอินทร์ออกไป
ค่ะพี่
พี่ว่านักปฏิบัติจริง ๆ อะ ก็รู้แล้วแหละว่าทางวัดเราเนี่ยเป็นยังไง
ของแท้อยู่
ค่ะ
นะของแท้
วัดเราแท้แท้
แท้ไม่แท้อยากให้ทุกคนพิสูจน์เองเนาะ
มาดูเองมาดูมา
<chuckles>
ให้พิสูจน์เองแต่ว่า
ดูดีกว่า
เอฟ ซี ก็เยอะขึ้นทุกครั้ง ทุกครั้งนะ
ใช่ใช่
เยอะค่ะ
ลี่เองก็สัมผัสได้
สัมผัสได้ว่าเยอะ
ใช่ไหม แล้วก็ครั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ย
เยอะเยอะเยอะขึ้น ค่ะ
มี เอฟ ซี หน้าใหม่ ๆ แล้ว
ถูกค่ะ
เมื่อคืนมาจากเมื่อวานมาจากนอร์เวย์
ก็ อา ทั่วประเทศ
อ๋อ
เอ๊ย ทั่ว
ต่างประเทศ
เขาตั้งใจมาเลย
ทั่ว
ทั่วโลก
นะ
โลกแหละ
เลยทั่วโลกเลยค่ะ
ตั้งใจมานะ
ครับ
เขา
แล้วก็
อืม
ตั้งใจ
ก็ดีอย่างหลวงตาก็จะมีโซนหนึ่งสำหรับอินเตอร์เลยนะ
ค่ะ
ใช่
สำหรับ
ฆราวาสอินเตอร์อาอินเตอร์ฆราวาส
ชาวต่างชาติเลย พี่ว่าก็เป็น เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าต่างชาติเองเขาก็ค้นหาแก่นแท้ของพุทธศาสนาเหมือนกัน
ครับ
ค่ะค่ะพี่
นะครับว่า แล้วจริง ๆ แล้วนี่คืออะไรนะครับ แต่ถ้า
อืม
โชคดีที่ว่ามีครูบาอาจารย์ที่ ที่ปฏิบัติอยู่และสอนอยู่ต่างประเทศไงแล้วเขา
ใช่อ๋
ค่ะ
มาบวช เขา
อ
อ๋อค่ะ
มาบวชอยู่ที่นี่ เ
อื
ค่ะ
พราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยดึงลูกศิษย์มา
ม
อืม
ก็พี่ว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
ดีครับ
นะครับ จะได้แพร่หลายออกไป
อืม
ครับ
คือไอ้เรื่องทุกข์เรื่องต่าง ๆ เนี่ยมัน มันไม่ได้จำกัดแค่คนในประเทศนะ
ใช่
อืม
คนทุกข์เนี่ยทุกข์ทั่วโลก
ทั่วโลกทั่วโลก
แล้วฝรั่งเนี่ยเวลาเขาศึกษาเนี่ยเขาค่อนข้างจะศึกษาจริง
ใช่
เขาจะ
อืม
ครับอ่า
ค้นคว้าจริง แล้วก็ แล้วอย่าง เออ ถ้าเขามาได้สัมผัส Buddha Technique หรือว่าอานาปานสติเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อืม
โอ้เขาอะเข้าถึงเลยแล้วเขาก็ปฏิบัติ
เข้าถึงเออเข้าถึง
พี่ว่าสิ่งดี ๆ มันก็จะเกิดขึ้นกับ
ค่ะ
ชาวโลกเนี่ยแหละนะ
อืม
หลวงตาแค่เป็น เป็น เป็นนำสิ่งดี ๆ มาเป็นพยานว่า Buddha Technique อะไรพวกนี้แหละ
อ่า อ่า ใช่
เฮ้ย มันใช้ได้ผลนะ
ได้ได้
อืม
ดีนะ
ได้
แม้ แม้ว่าเราไม่ต้องไปนิ นึกถึงนิพพาน อันนั้นมันจะเป็น
ใช่ มันสูง
ผลปลายเหตุ
อ่า
แต่ว่าใน
อืมๆ
ในระหว่างที่เราปฏิบัติอะ
ค่ะ
เราก็ได้รับผลอยู่ตลอดนะ
ค่ะพี่
มันมัน
พี่โจเซฟนะมันเบาใจมันเบา
ผลแล้วมันได้อยู่ที่เราพี่
อาใช่
อืม
แล้วมัน
มันเออมัน
เราไม่ต้องรอจ จนตายถึงจะได้ผล
เออใช่
อืมค่ะใช่
ใช่ไหมมัน มันได้อยู่ทุกขณะเลยที่เราปฏิบัติ
อย่าให้รอติดเตียงแล้วถึงอยากจะทำบุญ
ใช่
โอ้โฮมันมัน
ไม่ได้นะพี่นะไม่
โอ้มันไม่มีโอกาสได้
ยากมันยาก
ได้นะ
บางที
ไม่มีโอกาสได้
ไม่ได้นะ
ทำยาก
ได้
อืม
ใช่
ทำหรอก
ใช่ไม่มี
ค่ะ
<chuckles> ไม่มีแรงแล้ว
ใช่ ใช่ ไม่มีแรง
ทำตอนที่เรามีแรงอยู่ดิ
ใช่ทำเถอะทำเล็กทำน้อยทำมากก็คือทำเนาะพี่หนึ่ง
ครับ ทำทำเลยใช่ ทำเนี่ยไม่ได้เพื่ออะไรเลย เพื่อตัวเราเองหลวงตา
ตัวเราเองไม่ใช่เพื่อ
ใช่
บอกเพื่อเราเอง
ใครเลยไม่ใช่
ทำแล้วก็ลองศึก ลอง ลอง ลองสังเกตใจ
ค่ะพี่
ใช่
ลองสังเกตอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายเรา สภาพจิตใจเรา
ใช่
อารมณ์เราเนี่ยมัน มันจะดีไหม ไม่ใช่ทำเพื่อที่อยาก
ค่ะ
โอ้
ใช่ป่ะ
อย่า อย่า อย่าไป อย่าไปท้อในการทำทานหรือทำบุญนะ
ใช่
อืม
เพราะว่า อะ อย่างน้อยถ้าเราปฏิบัติ เราลองฟังลองศึกษา แต่คนไทยอะไม่ค่อยได้ศึกษา
อืม
ไม่ไม่ไม่
ก็ทำบุญบางทีก็ตามความสะดวกมั่ง ทำตามคนนั้นบอกว่า
ใช่
อะ พระวัดนั้นดี อะ
ก็ไป
อ่าอ่าก็ไป
ทำตามกันไป
แห่กันไป
ตามเขา
โดยที่ตัวเองไม่ได้ศึกษาเลย
ใช่ใช่
แล้วพอมันเกิดเรื่องเอาสิอกหัก
โอ๊ยกูไม่น่าไปเลยอะไร
เออ
อืม
กูไม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่
นั่นแหละ แต่ถ้าเราได้ศึกษาเนี่ย เราก็จะค้นพบอะไรที่มันจริง
<clears throat> ค่ะพี่ <clears throat> ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็จะเชื่อตัวเอง แล้วเราก็มั่นใจ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าทำอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะทำบุญกับพระ ทำบุญกับโรงพยาบาล โรงเรียนอะไรต่าง ๆเนี่ยมันก็ได้แหละมันเพราะใจ
ได้หมดใช่ไหมพี่เป็นทาน
ใจเรา
แม้แต่ถวายโลงศพเรายังได้บุญเลยใช่
ได้ ได้หมดแหละครับ
ได้ได้ทุกอย่าง
ใช่คือการทำทาน
จาคะออกจากใจเรา
ก็คือการลดละนะความตระหนี่
ใช่ ใช่
อืม
ถี่เหนียวไง
ค่ะ
ใช่
เนี่ยใน ในใจแล้วลดไปเรื่อย ๆ
ค่ะพี่
นะครับ ที่พูดนี่ไม่ได้ว่าจะให้มาทำกับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ไม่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 ทำได้
วัดไหนก็ได้
วันไหนก็ได้
ทุกวัด
ไหนก็ได้
ที่ไหน
เลย
ที่เรา
ก็ได้ครับ ถ้า ถ้าแบบช่วง
ใช่
ค่ะ
อะ ไม่สะดวกใจทำกับวัด ก็โรงเรียนก็ได้
ค่ะ
ใช่
โรงพยาบาลก็ได้นะ
ได้หมด
ใช่ๆได้
ซื้อโลงศพอย่างที่โจเซฟ
ได้
ได้บุญได้บุญ
บอกก็ได้ได้อะไรก็ได้อะ
ได้ หรือบางทีเห็น พ่อแอ๋วสวัสดีค่ะ
อ้อ สวัสดี
หรือบางทีเห็น เห็นพวกเรามา อย่างเงี้ย อุ๊ย อยากใส่ด้วยจัง ออนไลน์ก็ได้นะพี่เนาะ
ออนไลน์ก็ได้ ก็สะดวก
อากับอา อยากโอ้
ครับ
อยากใส่บาตรหลวงตา หรือว่าพระสงฆ์องค์ใหญ่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ
ครับ
ก็
ใช่ครับ
ทำได้ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบได้
ถ้าถ้ามีเวลาแบบอย่างที่ผมบอกนะ ลองศึกษา
ครับ
ค่ะ
ลองเปิดใจ
ค่ะ
นะ ศึกษานิดหนึ่ง เฮ้ย ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สอนอะไร ทำไมมี
อืม
อา
พระ มีแม่ชีนะ
อาหรือ
เยอะ
เยอะมากมายขนาดนี้
นับวันก็ยิ่งมาเรื่อย ๆ หลวงตาบอกเอาแค่นี้นะ
ครับผม
แค่นั้นนะ ตั้งแต่หนูมาสามร้อยห้าสิบแม่ชี
แต่ไม่ได้หรอกนะครับ
สามร้อยสิบ กูเอาแค่นี้พอ พอมาแล้วหลวงตาก็บวชให้หมดอะ
หรือสี่ร้อย
ใครที่ตั้งใจเนาะ
อืม ใช่
ตั้งใจจริงหลวงตาอยาก
หยุดหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้หรอก
หยุดไม่ได้นะ
เพราะว่า พี่ยังบอกหลวงตาเมื่อวานเลย
ด้วยความศรัทธาพี่
อืม
มันหยุดความศรัทธาเขาไม่ได้หรอก
คนคนปฏิบัติแล้วเขาเห็นผลไง
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่
คือนักปฏิบัติเมืองไทยอะเยอะนะ แต่เขาไปต่อไม่ได้ไง แต่พอได้มาฟังหลวงตา
อืม ค่ะ
จริง ๆ นะ นักปฏิบัติเนี่ยจะไม่มีแบบ มี ไม่มี ไม่ชอบหลวงตานะ ก็จะฟังธรรมะ
ใช่
ไม่ได้ดูเรื่องภาพลักษณ์อะไรต่าง ๆ นอก มีแต่นักปฏิ ไม่ปฏิบัติเท่านั้นแหละ
ใช่
ที่บางทีฟังดูใน TikTok ดูใน Social
อา
อืมด่าแล้วอืม
อะไรต่าง ๆ แล้ว ไอ้คนมันก็มีเจตนาไม่ดี บางบางคนอะนะ
อา
มันก็เอาส่วนที่ไม่ดีของหลวงตาเนี่ยเอาไปออก
ค่ะ อา
พาให้คนเนี่ยไปด่าหลวงตาด้วยซ้ำ
ค่ะ ไปตัดที่ว่าหลวงตาอะไรไป
ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
เออใช่
นิดเล็ก
ส
ๆ น้อย ๆ
ดูอะไรไม่สุภาพ คำพูดอะไรที่มันไม่เหมาะสมอะไร
ค่ะ แต่ไม่ได้ดูโดยรวมที่หลวงตาพูดถึง
แต่จริง ๆแล้วหลวงตา สไตล์หลวงตา พี่โจเซฟสังเกตไหม
ใช่
บางทีท่านพูดอะไรที่แบบไม่ดีออกไป
เออ
พูดเรื่องปุ๊บ แล้วตบด้วยธรรมะ
อา
อาใช่ไหม
อา
มี ๆ ใช่ๆ
ที่กูพูดเนี่ยเพราะอย่างงี้อา เป็นเพราะอะไร
เออ
ตบด้วยธรรมะอาเป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ
ธรรมะตลอดตลอด
อืม
จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่บางคนก็ตัดช่วงแรก
ถ้าจะพูดแต่ ถ้าจะพูดแต่ธรรมะอย่างเดียว คนมันเซ็งพี่ หนึ่งเซ็ง
เบื่อนะ โยม
เบื่อ
คนเรา
จ๋า ญาติโยมเบื่อแล้ว
หลวงตาทำไมต้องมีตลก ทำไมต้องมีนัก
เออสอดแทรก
ค่ะ
ร้อง
เพื่อ อา
เพื่อผ่อนคลาย ใช่ไหม บาง
ใช่
ค่ะ
คนยังไม่พร้อม
อาอา
สำหรับที่จะฟังธรรมะ
ๆใช
ใช่ไหม อาก็เอา
่
อืม อาตลกไป
พี่โจเซฟพี่ชูศรี
ๆวอร์มก่อน
อะไรเนี่ย
เขาวอร์มก่อนไง
ใช่ๆ
ใช่ ให้เขาแบบ เฮ้ย
อืม
ผ่อนคลายหัวเราะอะไรต่าง
ใช่
ๆเสียงนี่ก็ดี
บางทีบางครั้งมีนักร้อง
อา
นักร้องบ้าง
อ
ได้จังหวะ
อาสลับสับเปลี่ย
า
หลวงตาก็สอดธรรมะเข้า
นร้องให้ญาติธรรมบ้าง
มีทุกมิติหลวง
ใช่
ค่ะ
ตาทำทุกมิติ เพื่ออะไรเพื่อ
ให้ผ่อนคลายใช่ไหมพี่?
คนผ่อนคลาย
ใช่
หลวงตาบอก โอ้โฮ ตอนนี้สังคมมันทุกข์
มาก
มัน มันซีเรียส มันทุกข์กับเรื่องเศรษฐกิจเองเรื่องอะไรต่าง
ใช่
ๆ ปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
ปัญหาสารพัดปัญหาแหละ
ค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมะจริง ๆ มัน มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องคำสอนนั่นจริง ๆ อย่างเดียวนะ
ครับ
ค่ะพี่
หลวงตาทำทุก ทุกมิติเลย
ไม่จริง
ทำมิติเลย ให้คนอย่างน้อยแรก ๆ ปลูกศรัทธาก่อน
อาใช่
นะ ปลูกศรัทธาแล้วก็ อะ ลองหันมาซิ เอ๊
<chuckles>
พระรูปนี้เป็นอะไรยังไง อาเริ่มมาศึกษา
อืม
ใช่
แต่จริง ๆ นะผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจ แล้วก็ลองใช้เวลา อันสั้นนะ
ใช่
แล้วคุณจะค้นพบขุมทรัพย์เลย
ใช่
อืม
นะ ขุมทรัพย์ทางปัญญา
ค่ะ
ขุมทรัพย์
<chuckles> จ้ะ
ในการ ในการปฏิบัติด้วยซ้
ใช่
เถิบมาใกล้ๆค่ะ
ำ นะครับ นั่นแหละอยากอยาก
โอ้สวัสดีพี่เลย
เพราะ เพราะผมอะ ผมศึกษา ผมปฏิบัติแล้วผมศึกษา แล้วก็อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์
ใช่
ค่ะพี่
ก็ ก็สิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็มาจากประสบการณ์
ใช่
ค่ะ
ที่ ที่อยากจะแชร์ให้ฟัง
ค่ะ
สิ่งดี ๆ ที่นี่ก็อยากจะนั่น โดยที่ผมก็ไม่มีผลประโยชน์
ใช่
กับใครอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ ค่ะไม่มี
ถูกไหมครับ
ใช่
สิ่งไหนที่เห็นว่าดีผมก็พูดออกไป แชร์ออกไปให้ให้นั่น
ค่ะ
เผื่อเห็นว่าคำพูดพี่หนึ่งดีก็นำไปปฏิบัติก็ได้
ครับ ครับหรือว่าลอง
อืม
ลองเข้ามาศึกษา
ใช่
นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งข้อดีของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย มีหลากหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ใช่
ค่ะ
อ่า บางคน
หลาย
ใช่
ฟังหลวงตาไม่รู้เรื่อง
สไตล์เออหลาย
อ
ใช่ไหม
สไตล์เออ
า ๆ
แต่ไปชอบครูบาฉ่ายอย่างเนี้ย
ค่ะ
เออครูบา
ๆ
อ่าแม่ชีเจิ้นครูบาทุย
ทุย
ครูบาดล ใช่ไหมครับ
เออ
ครูบาปูอย่างเนี้ยหลากหลายสไตล์มาก
หลากหลายสไตล์หลากหลายสไตล์
แล้วแต่จริต
จริต
ของแต่ละคนว่าจะ
ใช่
อาไปตรง
ชอบแบบไหน
ใช่
กับ อ่าแบบไหน
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
บางคนก็ เออ หลวงตาฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย นู่นนี่
<chuckles>
แต่หลวงตาช่วงนี้ท่านจะพูดความภาพรวมกว้างๆ ท่านไม่ได้ลงลึกอะไรนะครับ
ใช่ ใช่
ท่านอยากจะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยออกมาพูด ออกมา
ใช่
ค่ะ
ครับ
สอน หลวงตาจะพูดทางโลกไป
ไก่ป่าต้องขันหลายตัว
หลวงตาพูดถึงภาพรวม
อย่าขันตัวเดียวหลวงตาจะพูดตลอด
อาภาพรวมทางโลก ใช่ๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นอกจากที่แบบมาสนทนาธรรมเป็นส่วนตัวอย่างเนี้ย ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
หรือว่าเราติดสภาวะธรรมอะไรนะ ท่านก็จะพูด แล้วท่าน ท่านก็จะแก้ให้
เออ
ค่ะ ค่ะ พี่หนึ่ง
สุดยอดครับ ผมว่าการที่มีหลวงตาเกิดในยุคเนี้ย
ค่ะ
ทันยุคทันสมัย
ค่ะพี่หนึ่ง
นะครับ ทันยุคทันสมัย แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยเรามีความเชื่อเก่าๆนะ เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดใช่ไหมพี่โจเซฟ
ครับ ใช่ ใช่ๆ
ค่ะ
เรายังไม่ถึงแก่น
เราไม่รู้ว่า เออ เรายังไม่รู้ว่า
เราเข้าเออ
เฮ้ย สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราทำอะมันใช่ไหม
เออๆ เออ
มันถูกไหม
ค่ะ
แต่เราก็ถูกสอนมาให้ทำอย่างนั้น
อย่างงั้น
ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ แต่พอมาเจอองค์หลวงตาอย่างเนี้ย ท่านมาเปลี่ยนสัญญาเก่า
ใช่
แล้วก็พูด ท่านส่วนใหญ่เนี่ย ท่านจะอิงในเรื่องความเป็นจริง
ความเป็นจริง
ค่ะ
ถ้าเราใช้ปัญญาเราคิดตามเนี่ย เราก็ อ๋อ เออ ใช่ อย่างที่ท่านพูด
ใช่
นั่นแหละคือสัญญาใหม่นะครับแล้วก็หน้าที่ตอนเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
พี่ พี่ว่าการใส่สัญญาใหม่ให้กับนักปฏิบัติทั่วๆไป หรือว่าให้กับเยาวชนวัยรุ่นต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าทำ
ใช่
นะครับ เด็กสมัยนี้เขาไม่ได้เชื่อด้วยว่า
ค่ะ
เฮ้ย พ่อแม่เชื่ออย่างนี้มาอะไรที่มันจับต้องไม่ได้อะไรเนี่ย
เออ
พวกนี้จะไม่เชื่อเขาจะเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ใช่ตามรุ่นใหม่
เออๆ ไม่เชื่อ เขาคนรุ่นใหม่เลย เออเขาคนรุ่นใหม่พี่
แล้วก็มัน มันเป็นเหตุเป็นผล
ใช่
ค่ะ
นะครับ
<coughs>
ก็เรา เราก็ต้องปรับตัวทุกยุคทุกสมัยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าธรรมะที่หลวงตาสอนเนี่ย มันเป็นสัจจะที่ว่า
ใช่
อย่างนี้มันจะยืนต่อตลอดไป มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
<coughs> ค่ะ
สิ่งที่หลวงตาสอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ
ครับโอ้พูดยาวเลยวันนี้
ดีมากเลย
ครับ
อะ ต่อ อะ อีกข้อหนึ่งถามเลย เดี๋ยวฝากช่องพี่สัญญานิรันดรด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ คุณพ่อแอล น้องแม็กนะคะ คุณโฮมนะคะ อันนี้ญาติธรรมก็เตรียมพร้อมแล้วนะ ก็พระสงฆ์ผู้ใหญ่ของวัดป่าปากน้ำพระอินทร์ก็ อ่ สวัสดีค่ะแม่ ช่องลูกพระ
สวัสดีค่ะลูกพระสิ้นคิดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ค่ะ
สิ้นคิด นะ แล้วก็ช่องอ่าอ่าพระสิ้นคิดอ่าพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์น้องน็อตนะคะอ่าแทงดูภูบดลนะคะก็ตอนนี้แล้วก็ อ่าช่องของพี่ชูศรีนะคะชูศรีเชิญยิ้มไลฟ์สดแล้วก็ช่องของน้องเอิร์ธนะคะช่องแดงนะคะ
คุยไปเรื่อยๆ
หลวงตาศรีสังกะลีศรีนะคะแอดมินเนี่ยแอดมินใส่เสื้อสีแดง <laughs> ขอบพระคุณค่ะขอบคุณอ่าสหพัฒน์ด้วยนะมาแล้วหลวงตามาแล้วค่ะ
แข็งแรงครับ แต่กระดูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วล่ะ นั่งครับนั่งครับ เพราะว่าผู้หญิงชื่อกรับ
นี่ต้องอ่าฝากช่องหลักๆของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ด้วยนะคะแล้วก็อ่า <coughs> เดี๋ยวนะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่รักกันอ่ะพี่สายันนิรันดรมาแล้วนะคะพี่สายันก็มาใส่บาตรองค์หลวงตาด้วยนะคะสาธุค่ะพี่
คร
นี่เป็นไงับ้างคะเป็นไงบ้างคะ
บ เอ่อ อยู่วัดหลายวันรู้สึก <coughs> เอ่อ
ดีมากสาธุค่ะพี่
สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นดีมากดีมากค่ะพี่สาธุกับพี่ด้วยนะเพราะว่ารู้สึกพี่จะกินข้าวได้หน้าตาผ่องใสนะคะ
ครับ ได้ กินแต่ข้าว
กินแต่ข้าวดีมากค่ะพี่นะใส่แว่นดีมากเลยดีมากเลยนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับ
ครับ
พี่สายันนิรันดรด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนี่เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะแต่เรามาสัมภาษณ์กัน <laughs> แม่เพชรสวัสดีค่ะแม่เพชรสวัสดีค่ะพี่น้องไม่ใส่บาตรมาพ่อพ่อสวัสดีค่ะพ่อดอนสวัสดีค่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ฟังธรรมะที่
ถาม
พี่หนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะโอ้หลายๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาขอบพระคุณมากเดี๋ยวรีบไป
วัดป่าวนาอินมายังไงก็นั่งรถมา
อ่าอ่านคอมเมนต์อีกทีเนาะอ่าน้องอ่าอ่าแม่เจนนะคะคุณก้อยนะคะคุณ
ขับรถมา อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นแหละ
อมรนะคะคุณทว
จริงๆแล้วทางก็อยู่กับปากแต่
ี อ่าสหพัฒน์นะคะสหพัฒน์กลับหรือยังเนี่ยไม่ได้ยินเสียงรถเลยว่าจะไปถ่ายที่
เมื่อวานนี้มีญาติธรรมมาจาก
อ่า
จังหวัดระยองนะ
ไปถ่ายที่อ่าโรฮิงญานะ
มารอหลวงตาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงที่หลวงตาเข้าวัด
เพราะว่า ต้องเดี๋ยวนะบอกไปถึงเพื่อนๆไลน์ด้วยนะเพราะช่วงนี้ลี่ไม่ค่อยได้ส่งดอกไม้ <laughs> บางทีหลวงตาบอกจะส่งทำไมดอกไม้เนี่ย
ที่หน้าปก
อ่า
เอฟซีจากระยองก็ยังรอหลวงตา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปตอบนะขอบคุณสาพัฒน์ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวจบไลฟ์ลงเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพบกับช่องพี่สายันนิรันดร์และช่องหลักๆนะคะสาธุบุญทุกท่านค่ะ